สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมเอารถสวยๆ คันนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันที่อยู่ตรงหน้านะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ Cab โฟร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ คันนี้ก็จะได้ของที่เจ้าของเดิมติดมานะ ก็จะมีล้อแม็กและยางนะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ย standard นะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้รถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่ หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า สี่ ประตูตัวเตี้ยติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กมาให้ใหม่นะครับ ก็สวยๆเลยจัดทรงมาให้ชุดกันชนด้านหน้าก็แน่สนิทนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะ ไมล์ หกหมื่นแปดพัน นะครับ คันนี้นะ ไฟหน้าก็เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ ตัวกระจังหน้าก็เป็นโครเมียม แล้วก็โลโก้เป็นสีแดงนะครับ ชุดกันชนด้านล่างก็เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวแบบเขาเรียกว่าสีขาว super white นะครับ ก็คือเป็นสีขาวตัวธรรมดา จะยังไม่ใช่ขาวมุกนะครับ ขาวมุกมันจะมีในตัวสูงเนาะ คันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส Cab โฟร์ ตัว standard นะครับ เป็นสี่ประตูติดฟิล์มรอบคัน มือเปิดเป็นสีดำนะครับ แม็กไลเนอร์มีให้นะครับ คันนี้ถ้าใครอยากได้นะครับ เอาไปต่อยอดธุรกิจนะครับ ก็ดีเลยนะครับ ราคา หกแสน เป็นราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นสี่ประตู standard สวยๆ จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาใจสายซิ่งนิดนึงนะครับ ลูกค้าก็ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ สองหนึ่งสาม สองหนึ่งห้าสาม นะครับ ไฟท้ายก็เป็น ไฟท้ายเป็นหลอดไฮโดรเจนเช่นกันนะครับ โคมก็จะสีแดงๆนะครับ โคมก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมๆ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ดู shape ของรถดูเส้นสายนะครับ รถเดิมๆนะครับ มือเปิดด้านหลังเป็นสีดำนะครับ โลโก้ Isuzu D-Max อยู่ครบนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมก็มีการเดินท่อมาใหม่นะครับ เป็นสแตนเลสแล้วก็ปลายเป็นไทเทเนียมนะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะ ตัวรถไม่มีผุไม่มีขึ้นสนิมนะครับ ต้องบอกว่าเอาจริงๆก็เป็นรถยึดนั่นแหละ รถปี สิบเก้า ไมล์หกหมื่นแปดพัน เนี่ย ฝาท้ายเดิมๆนะครับ รอยพับ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะ สามารถจัดแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อาชีพเกษตรกรนะครับ สวนยางนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้คันจริงสวยนะ ทรงทรงสวยนะครับ ล้อก็ไม่ได้ล้นจนเกินไปนะ ล้อก็ไม่ได้ล้นจนเกินไปก็คือ ยังรอดด่านอยู่แล้วกันนะ <laughs> กระจกด้านหลังนะครับ ก็เป็นของ Isuzu แท้นะครับ ก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ติดฟิล์มรอบคันแม็กไลเนอร์นี่ใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ น่าใช้งานนะครับ เป็นรถกระบะแคป เอ้ย เป็นรถกระบะ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ สี่ ประตูนั่นเองนะครับ ภายในก็เป็นสีดำหมดเลย ตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมก็ไปติดเป็นสัญญาณกันขโมยมานะ เนี่ยสวยๆนะครับ หลังคาก็สะอาดนะ ตัวนี้ที่บางแดดยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ แผงประตูก็เป็นสีดำนะ ตรงนี้ก็คาดดำ ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ ลำโพงสี่จุดนะครับ เป็นตัวไฮไลท์ เป็นตัวไฮแลนเดอร์ ไม่ใช่ไฮแลนเดอร์สิ จะติดแต่ไฮแลนเดอร์เดี๋ยวเป็นตัวสี่ประตูนะครับ แคปโฟร์นะ เนี่ย ช่องเก็บสัมภาระอะไรต่างๆก็เดิมๆนะครับ เปิดได้บนล่างเช่นกันนะครับ เนี่ย เปิดได้บนล่างเช่นกัน เดี๋ยวดูคู่มือหน่อย คันนี้รถโอนเข้าบริษัทแล้วนะครับ เป็นเพชรยนต์นะ เป็นรถมือเดียวนะครับ เลขไมล์ห้าหมื่น เอ้ย หกหมื่นแปด ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ วิทยุก็จะได้เป็นตัวติดรถเลยนะ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ วิทยุของ Isuzu นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้ แล้วก็ใส่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับ ดี วี ดี ไม่รองรับ แอร์เป็น manual นะครับ ก็ใช้งานง่ายเลย เป็นรถกระบะใช้งานนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ให้ถุงเกียร์มาแบบสปอร์ตสปอร์ตอย่างนี้เลย หัวเกียร์เป็นสีดำนะครับ ที่เท้าแขนก็เปิดได้นะครับ เปิดได้ เก็บของได้นะครับ รถสวยๆนะ พวงมาลัยก็เป็นหนังสามก้านแท้ๆนะครับ เดิมๆนะครับ กระจกมองข้างตรงนี้เป็นพับ manual นะ พับ manual ครับ ภาษีพรบเราต่อให้ครบหมดแล้วนะครับ ลูกค้าอยากได้คันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เพราะเรามีทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงนะ ที่เคยถ่ายถ่ายไปนะครับ เรามีหมดเลยนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นแบบ X Series หรือว่า หรือว่าจะเป็น Stealth อะไรต่างๆ เราก็มีหมดนะครับ เนี่ย พวงมาลัยก็เป็นหนังสามก้านเดิมๆนะครับ รถสวยๆเลย มีสวิตช์ไฟตัดหมอกมาให้ เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เดิมมาก และสีเสืออะไรนี่แบบเดิมจัดๆ ประตูนี่สนิทชิดทุกบานนะครับ ไม่มีก๊อกแก๊กนะ อาจจะเป็นทรงวัยรุ่นนิดนึงนะครับ แต่เพียงแต่ว่ารถอยู่ในสภาพเดิมนะครับ บอดี้เดิม โครงสร้างเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ฝาโปร่งยังเดิมยังสวยเลยนะครับ เนี่ย ห้องเครื่องของเจ้า หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ สวยๆ นี่เลยนะ เดี๋ยวดูตั้งแต่น็อตฝาโปร่งนะครับน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับนะครับ รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ คมๆกันเลยทีเดียวนะครับ ปั๊มลมนะครับ ก็มีแค่เนี้ยที่เจ้าของเดิมเขาทำมาก็คือเปลี่ยนท่อมานะครับ เสียงไม่ได้ดังมากนะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ฝาเครื่องอะไรต่างๆก็เดิมๆนะครับ ไม่มีเปิดนะครับ มันจะไม่มีซีลอะไรออกมานะ แก้มเดิมนะครับ แก้มเดิมนะแก้มเดิม ทุกอย่างเดิมหมดคาล็อกไฟเดิมนะครับ มาร์คเดิมนะครับ คาหน้าเดิม น็อตเดิมนะครับ รถสวยมากนะ อาจจะไม่ใช่ทรงตอบโจทย์ผู้ใหญ่นะ แต่เพียงแต่ว่ารถคันนี้โครงสร้าง body เดิมมากนะ หัวน็อตสามตัวสี่ตัวไม่มีขยับเลยนะครับ ตัวรถเครื่องยนต์แห้งสนิทเลยนะครับ ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรเลยนะนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แผ่นเพจก็ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เป็นหมุดสีดำอยู่นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมๆฝาโปร่ง คือคันนี้ต้องบอกว่าจริงๆ เอาไปใช้ในครอบครัวน่าจะดีนะ มันสามารถเอาไปขายของตลาดนัดได้นะครับ แล้วก็ขนของได้นิดนึงนะ คือจริงๆตัวกระบะแคปกับสี่ประตูเนี่ย มันมีช่องห่างกระบะความยาวแค่ประมาณศอกหนึ่งนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันอาจจะสั้น แต่จริงๆแล้วมันห่างกันแค่ศอกเดียว สักประมาณ เจ็ดสิบ เซนได้มั้งครับ เจ็ดสิบ เซนประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ Cab โฟร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับตัวเตี้ยสวยๆ จัดทรงลงล้อมาให้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับ ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนก็ลอง add ไลน์มานะครับ ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมมีรถสวยๆให้ท่านเลือกเยอะแยะไปหมดนะครับ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะครับ ที่กทมนั่นเองนะ แต่ส่วนใหญ่เราขายออกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ารถต่างจังหวัดราคาค่อนข้างสูง เขาก็จะมาซื้อรถในกรุงเทพ ไม่ก็ให้ส่งรถสไลด์ไปให้นะครับ หรือไม่ก็ลูกค้าจะนั่งรถมารับเองวันรับรถนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะซื้อรถแบบไม่เห็นรถก็คือดูวิดีโอดูอะไรต่างๆ แล้วก็ add ไลน์หรือโทรมาคุย แล้วก็เอารูปภาพเพิ่มเติมนะครับ หรือวิดีโอคอลคุยกันได้นะครับ บริษัทเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว รถคันนี้สวยจริงนะครับ สวยนี่คือโครงสร้าง body สวยนะ ล้อมงล้อแม็ก ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะ ราคา ห้าเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ คันนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S Cab โฟร์ ครับ สวัสดีครับ